สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สนุกแล้วก็พี่แพทนะคะ วันนี้เราก็เชิญคุณหมอมาเลยนะคะ
ค่ะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับเคสน้องลี่นั่นเองนะคะ
ใช่ ปรบมือให้คุณหมออาร์มหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไลฟ์เนี้ยมันจะดีมากๆสำหรับคนไข้ที่ปากหนาคือโดยโครงสร้างโดยรวมคุณลิลลี่เป็นคนปากคว่ำหลักๆเลยนะเราดู2ส่วนคือดูขอบปากก่อนนะเห็นไหมขอบปากเนี่ยอันนี้เหมือนจะโอเคนะแต่พอขอบข้างนอกมันดูคว่ำแล้วโค้งลงเหมือนสะพานโค้งอะมากกว่านั้นคือมุมปากข้างนอกก็ตกด้วยรูปนี้อาจจะยังไม่ชัดมันจะมีบางรูปที่มันชัดๆเนี่ยเห็นเหมือนเป็นร่องน้ำหมากเลยร่องน้ำหมากนี่ไม่ได้หมายความว่าเขามีอายุนะฮะบางทีกล้ามเนื้อกดมุมปากเนี่ยแรงมันแข็งแรงมันก็เลยเห็นชัดเลยทำให้มุมปากตกเยอะข้อของน้องนอกจากความหนาคือปากยุ่ยร่องเยอะๆแบบนี้เนี่ยให้เผื่อใจไว้เลยนะครับว่าปากเนี่ยมีความยุ่ยสูงความยุ่ยประมาณนี้เนี่ยโอกาสที่จะปากกระจับเนี่ยมันจะมีการคลายตัวจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
ใช
เห็นไหม่แค่ปากบนเป็นทรงดูละมุนขึ้นหน้าก็ดูหวานขึ้นได้
กลัวมากเลยใช่ไหมคุณหมอเล่าให้ฟัง
ว่า
กลัวมากเลยเมื่อคืนนอนหลับไหม
ไม่หลับเลยค่ะ
อืม
ถามได้เลย
เข้าใจเลยเนาะ
ใช่ไหมอาจจะดูน้องเหมือนเพลียๆแต่จริงๆคือน้องตื่นเต้นมากแบบว่าหลังจากทำไปดูกระจกแล้วเป็นยังไงบ้าง
ชอบค่ะ
แล้วความรู้สึกก่อนทำกับหลังทำ
ไม่น่ากลัวแป๊บเดียว
กลัว อ๋อ
เอาร้องเพลงร้องเพลง
วันนี้มีร้องเพลงอ๋อวันนี้เป็น
พอไหมพอไหมฮะพออยู่ไหมจะได้อยู่เนาะ
วันนี้เป็น
ชอบการบอกพอแล้วก็มองลง
จะพาน้องไป
พักผ่อนแล้ว
พักผ่อนแล้วนะคะ
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย